สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว เฟซบุ๊ก และ Socialcam ก็วันนี้สอบ พรุ่งนี้สอบ มะรืนสอบ คือสอบสามวัน ขอให้ทุกคนโชคดีในการสอบทั้งม สาม ม หนึ่ง ม สอง ก็อ่านหนังสือกันด้วยนะคะม สาม พรุ่งนี้ก็อย่าลืมอ่านพระพุทธศาสนา โอเค ศาสนา หลักธรรม แล้วก็วันสำคัญนะคะครูวาดบอกมา โอเค ก็อ่านหนังสือ สอบ ตั้งใจสอบ ได้คะแนนเยอะๆ สอบผ่าน ม สาม ก็อยากต่อที่ไหนก็ ก็ขอให้ติดทุกที่แล้วกันนะ โอเค วันนี้ก็เคลียร์งาน ทำการบ้าน เอ๊ะ ไม่มี เคลียร์งาน อ่านหนังสือ โอเค บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ